โอ้ยสวยมากเลยทุกคน
อ๋อน่ารัก
แก้วนี้นะทุกคน 50 บาท เป็นอาหารพื้นเมืองของสวาเนติเลยนะคะ ทัดมิจาริ
Cabin A-frame กลางป่าแบบนี้เลย ราคาหลังละ 1,500 บาทเองนะ
ใช่ไหมคะที่นี่
ชอบมากเลย วันนี้เราตื่นเช้ามากับ วิวสวยๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นวิวจาก ห้องนอนเรานะคะ เราพักที่ Hotel Svaneti นะ
นี่คือวิวจากระเบียงโรงแรมที่พักเรานะคะ โอ้ยสวยมากเลยทุกคน ถ้ามองว่าจ่ายคืนละประมาณ 900 บาท 1,000 บาท แล้วได้วิวอย่างนี้นี่ จัดว่าคุ้มค่าเนอะ
คุ้มมาก เมื่อเช้าเห็นยอดเขาสวยกว่านี้อีกตอนนี้เริ่มแบบ มีเมฆเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะย้ายโรงแรมกันแล้วทุกคน <laughs> ก็อยากจะแบบบอกว่าใครที่มีของเยอะๆนะ ควรจะอยู่โรงแรมเดียวนะคะ อย่าเหมือนพวกเราเดี๋ยวพวกเรา
อย่าเอาเยี่ยงอย่างค่ะ
อย่าเอาอย่าง <laughs> พวกเราก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะอยู่ครั้งโรงแรมเดียวเลยค่ะ แต่วิวแบบนี้ดีมาก คือที่นี่แบบโรงแรมไม่แพงอ่ะเนาะ
ที่นี่ชื่อ Hotel Svaneti นะคะ
อยู่แบบในเมือง ในย่านชุมชนนะ
นี่ เดินออกไปนี่ก็เป็นแบบร้านขายของฝากเป็นร้านอาหารอะไรเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นจุดจอดรถรถตู้นะ ไปค่ะ ต่อ นี่คือโรงแรมที่เราพักนะคะ นี่เป็นบรรยากาศเดินเล่นในเมืองเมสเทีย ช่วงประมาณเที่ยงนะทุกคน อันนี้เป็นปลายฤดูหนาวแล้ว
เราจะพาไปดูวิวข้างหน้ เรานะคะที่เห็นตอนนี้ก็คือ สวยมากนี่ทาดา คือเห็นตามกันหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าจริงๆข้างหลังมันเป็นเขาที่สูงมากเลยนะคะ แล้วก็ มีวัวด้วยเห็นไหม happy cow มากๆ เพราะว่านางดู มีความสุขนะคะ อากาศเย็นสบาย แล้วก็ด้านหลังก็คือแบบวิวสวย ดู พ่อหนุ่มตัวนี้นะคะ คืออยู่กลางถนนเลยจ้า ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ชื่อร้านว่าคาเฟ่พาโนรามานะคะ
เป็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่นะทุกคนนะ
ใช่แล้วไป จริงๆมาพักที่นี่ก็แบบสงบดีนะคะ คือใครที่อยากมาเล่นสกีอ่ะก็เหมาะมาก คือคนที่นี่นะเราคร่าวๆที่เจอก็คือจะใช้ชีวิตกันค่อนข้างแบบ slow life มากเริ่มอาหารเช้าเนี่ยก็8โมงเช้า แล้วก็ร้านรวงก็คือเปิดช้าปิดดึกนะคะ นี่แม่ทัวร์เรากำลังนำเราไปกินร้านอาหารอร่อยๆนะคะ คือทริปนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้ แม่ทัวร์พิรดานะคะ แม่ทัวร์นุ่น อุ้ยมีร้านบาร์บีคิวด้วยแต่ปิดดูดิ ส่วนใหญ่ปิดหมดเลยนะ
นี่บ่าย 2แล้วนะเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2นะที่เรากำลัง เดินหาร้านข้าวกินเนี่ย คาเฟ่พาโนรามานะ
ถึงแล้ว
ดึง ตรงนี้ค่ะ เปิดไหมลุ้นจ้ะ open นะคะ เย่เย่เย่ แต่ด้านบนปิดเหรอ
Hello, you open? Can we sit upstairs? Cold? Okay. เขาบอกว่าหนาว
ถึงร้านแล้ว เดี๋ยวนั่งกินข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพาขึ้นไปดูวิวข้างบน Chicken barbecue and rice with vegetable.
ทัสมิจาบี ไวน์ขาวแก้วละ5ไวน์แดงแก้วละ7เว้ยทุกคนถูกมาก นี่บรรยากาศร้านคาเฟ่พาโนรามานะทุกคนก็คือเรานั่งที่ชั้น1เนอะแต่ว่าเขามีแบบชั้น2ไว้ชมวิวด้วยนะ อาหารเรามาแล้วทุกคนอันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของสวาเนติเลยนะคะ นี่คือคาจาปุรินะคะ ก็คือข้างในจะเป็นไส้เห็ดแล้วก็ชีสนะ อันนี้ร้อนมากระวังนะ 1 2 3
โอ้ร้อนจริงๆด้วย
วาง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 ส่วนอันนี้ทัตเมจาริ
คืออะไรอ่ะ
ทัตเมจาริเป็นมันฝรั่งบดกับชีส เธอลองตักดูสิมันฝรั่งบดนะ ผสมกับชีสแบบนี้ Thank you. Barbecue chicken เน่ไวน์แก้วนี้นะทุกคน 50 บาท แล้วก็ของที่นู่น 70 บาทนะคะ คืออยากจะบอกว่ามาจอร์เจียยังไงก็ต้องลองดื่มไวน์นะคะ อร่อยแล้วก็ถูกอ่ะ อาหารของเราวันนี้เป็นอาหารของคนจอร์เจียโดยพื้นเมืองนะคะ นี่อันนี้ทัสเมจารินะคะ คือเป็นมันฝรั่งแบบบวกกับชีสแบบนี้นะคะ นัวมาก
ลองคาจาปุรินะคะเหมือนพิซซ่าเลยเนาะมีแป้งแล้วก็มีไส้ข้างในเดี๋ยวลองว่ามันคืออะไร อืม อืม มีความแบบนุ่มๆหอมๆข้างในเป็นชีสแล้วก็เห็ด อืมอร่อยดีนะคะ อาหารที่เนี่ยอย่างที่บอกว่ารสชาติจะแบบมีความติดเค็มขึ้นมานะแต่อันนี้โอเค อร่อย นุ่มๆนัวๆ อืม
บ้านเขาจะกินแป้งกับชีสเป็นหลักเลยนะทุกคน เมนูอะไรก็จะมีแป้งมีชีส
อืม อร่อยเลยค่ะมาแล้วก็ต้องกินนะ เมื่อกี้คุณป้าก็บอกว่าอันนี้แบบอร่อยมากต้องกิน
<laughs>
เราก็โอเคโอเค
นี่นะคาจาปุรินะคะทุกคน โอ้โห ร้อนๆเลย นัวมาก ชีสเขาหอมมากเลยอะอร่อย อร่อย Thank you. <laughs> อีกอย่างหนึ่งมาแล้วนะคะ ข้าวผัดสไตล์จอร์เจียนะทุกคน นี่ หอมหอมร้อนๆเลย คือคิดถึงข้าวมาก ก็เลยลองสั่งข้าวผัดเขามากินดู เขาใส่มะเขือเทศหอมใหญ่ ใส่มะกอกนะ แล้วก็ แครอทพริกหยวกนะคะ รสชาติก็คือจะหวานหวานหวานในแบบความ หอมใหญ่อะ ข้าวผัดจอร์เจียค่ะ มันจะแบบ น้ำมันเยอะมาก หวานความเป็นหอมใหญ่ กินได้แก้คิดถึงข้าว <laughs> มื้อนี้ทั้งหมด 69 เจลนะทุกคน หรือประมาณ 690 บาทนะคะ ก็อิ่มๆ จุกๆ กันไปนะ กินแบบว่า หมดบ้างไม่หมดบ้างนะ แต่ไวน์หมดแน่นอนนะคะ <laughs> อร่อยมาก เฮ้ย ตาสวยจังเลยอ่ะ
อ๋อน่ารัก แบะ นอนแบะแล้ว
บาย
บาย บายบาย
นี่หมาของที่ร้านนะน่ารักมากหมาไซบีเรียน
เพิ่งเห็นไซบีเรียนนะเนี่ย ปกติแบบว่า มีแต่หมา ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไอ้เต้า ไปแล้วนะ
<laughs> อร่อยมากนะทุกคนร้านคาเฟ่พาโนรามานะคะ อิ่มแล้วก็ห่อกลับมาแล้วก็สั่งไวน์ไป3แก้วด้วยนะราคาเนี้ย นี่เดี๋ยวเราจะไปที่พักใหม่ของเราชื่อน่าจะเป็น Build Mestia นะคะ ซึ่งเป็นบ้านกระท่อมสามเหลี่ยมนะ วิวสวยมากกลางป่าสน
เฮ้ย ขายเก่ง
<laughs>
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ
ห่างจากตัวเมืองเนี่ยนั่งรถประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็ไปทำไปดูกันค่ะ
Said you needed a break and left with no heads up. I was strong for your sake, but it made my heart drop. 'Cause it's always been you and I.
นี่คือความหาทางของที่พักใหม่แล้วนะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็มันเป็นทางลงไปที่เป็นแบบชันมาก ซึ่งเราไม่ไหวจะเอากระเป๋าลงไปนะคะ เราเปิดแม่งตรงนี้เลยค่ะ เอาของออกแล้วก็ เดี๋ยวเราจะฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อบบี้เขาตรงนี้นะคะ นี่คือทางลงห้องพักเรานะคะทุกคน ว้ายลวกตึม ใช่ไหมคะที่นี่
ชอบมากเลย มันจะเป็นที่พัก A-frame นะคะ ซึ่งเป็น cabin A-frame กลางป่าแบบนี้เลย อยู่กับท่ามกลางหิมะแล้วก็ป่าสนนะ ตอนนี้หิมะก็คือยังท่วมอยู่เลยนะคะ หนาวแล้วก็ชอบมากบรรยากาศดีมาก ราคาหลังละ 1,500 บาทเองนะ คือวิวสวยแล้วราคาถูก คือแบบห้ามพลาดเลยอะเราแบบชอบมาก เห็นอันนี้เราก็ love เลย <laughs> อันนี้เป็นมื้อเย็นของเรานะคะ ที่จ่ายในราคาเท่าไหร่
50 เจลนะคะมื้อเย็น
ก็จะมีนี่สลัดนะคะ แล้วก็อันนี้อะไร น่าจะเป็นซุปไก่ ถั่ว ขนมปังนะคะ แล้วก็มีนี่ แล้วก็อันนี้ มีซุปมักกะโรนีด้วย
อืม
ร้อนไหม
เป็นซุปมักกะโรนีแบบรสชาติอ่อนๆกลางๆแต่ว่าร้อนดีช่วยแบบอบอุ่นร่างกายดีมาก อืม
เดาว่าเนี่ยวันนี้น่าจะมีแค่หลังเราหลังเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกินกันดีกว่า บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ที่บ้านกระจกของเรา
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night beneath the mistletoe. It's cold outside.
ทุกคน <laughs> ตอนนี้เรา <laughs> เหมือนหนาวมากเลยอะเดี๋ยวเราจะออกไปเอาไวน์ที่เราแช่ไว้นะคะ ไปทุกคน ตอนนี้ก็คือมืดมาก เห็นไวน์เราไหม นี่ไง มา นี่ค่ะ ไวน์ขาวที่เราชิลไว้นะคะ ตอนที่เราไปกินนี่เราซื้อมา 12 เจลนะคะ ไป ตอนนี้บรรยากาศก็มืดแล้ว
ดู ยังแบบนุ่มๆอยู่เลยนะหิมะตรงนี้
Morning ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน เมื่อคืนก็นอนหลับสบายนะคะ ไม่ได้หนาวมาก นี่เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ ว้าว ร่องรอยของหิมะนะคะ ตกเมื่อคืนค่ะ ยังเป็นแบบว่า แบบแป้งนิ่มๆอยู่เลยนะคะ เป็นเหมือนแบบ powder เนาะดูดิ ความนุ่มมาก แล้วก็มีอยู่ตามแบบต้นสนอย่างเงี้ยนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางย้ายไปอีกเมืองหนึ่งแล้วนะคะสำหรับพี่บิวเมสเตียก็คือเราชอบมากนะคะ ก็คือ recommend เลย ใครที่แบบเพื่อนๆที่แบบชอบแนวแบบว่า cabin น้อยกลางป่าสนนะคะ ถ้ามาช่วงหิมะก็คือดีแบบนี้เลย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ เราลากกระเป๋าไปอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็น <laughs> สภาพรถที่โดนหิมะนะ